ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับในฐานะที่ได้มาเป็นนางสงกรานต์ไอคอนสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะณโอกาสนี้เรียนเชิญนักแสดงนะคะรวมถึงผู้ร่วมแสดงทุกๆท่านค่ะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะกับนางสงกรานต์ในวันนี้ค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณสุมาวงศ์พันธ์ครับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไอคอนสยามจำกัดเดี๋ยวร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกับคุณเจน่าด้านบนเวทีนะครับ ปีนี้ไอคอนสยามจัดใหญ่จริงๆนะครับเรามีนางสงกรานต์ไอคอนสยามเจ็ดวันเจ็ดท่านนะครับทั้งนางเอกแถวหน้าของประเทศไทยนะครับศิลปินชั้นนำ ของประเทศไทยรวมถึงศิลปินสัญชาติไทยที่ดังไปไกลระดับโลกนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมกันเป็นนางสงกรานต์ไอคอนสยามในทุกๆวัน แล้วก็เจ็ดวันนี้เจ็ดวันเจ็ดชุด
ค่ะ
ริ้วขบวนไม่ซ้ำกันเลยทีเดียวครับ
รวมถึงเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะเหมือนทางที่คุณยีนได้บรรยายริ้วขบวนในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันอีกเช่นเดียวกันนะคะทุกท่าน
เรียกว่าจัดกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆปีนี้ครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะ ยังคงเฉลิมฉลองนะครับกันไปยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้เลยใครที่อาจจะเพิ่งกลับมาจากเยี่ยมบ้านกันนะครับหรือว่ากลับภูมิลำเนากันก็ยังตามมาสาดน้ำสาดความสุขกันได้ที่ริเวอร์พาร์คไอคอนสยามนะครับ
ค่ะ ซึ่งงานของเรานะคะจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะสามารถร่วมกิจกรรมได้ค่ะ
ขอบคุณนักแสดงทุกๆท่านนะครับและขออนุญาตเรียนเชิญคุณเดียน่าและท่านผู้บริหารของเรานะครับอยู่ด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อร่วมถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อตนะครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านมองกล้องด้านหน้าได้เลยนะครับผม วันนี้คุณเดียน่าของเราสง่างามจริงๆนะครับ สวมใส่เป็นผ้าทอโบราณนะฮะ ซึ่งผ้าทอที่ทุกท่านเห็นเหลื่อมทองอยู่นี้นะครับเป็นการทอแบบโบราณ ด้วยไหมทองนะฮะทองแท้ๆทองจริงๆเลยด้วย เป็นการทออย่างโบราณจริงๆแล้วก็ยังสวมใส่เครื่องประดับเป็นเพชรและไพลินโบราณครับ
ใช่ค่ะ
ติดตามกันได้กับกิจกรรมนะครับของไอคอนสยามของเรา กันยาวๆกันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับซึ่งในทุกๆวันก็จะมีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้บริหารของเราและคุณเดียน่าฟรีโป้ด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนางสงกรานต์ในวันนี้ด้วยค่ะสวยงามมาก
สวยจับใจจริงๆโอ้
เมื่อกี้ดิฉันอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกใจละลายเหลือเกินค่ะ
ออร่าออร่ามาก
<laughs> ออร่า